ค่ะ ถูกมาจักงวดแล้วค่ะ
งวดจะผ่านงวดบางหันเด้
แสดงว่าหลายงวดติดแล้วเด้นี่เนาะ
ชาวบ้านชาวบ้าน
ฮะ
ก็มีแต่
ชาว ชาวบ้านชาวบ้านมันบ่ได้อันนั้นเด้อ
บ่ได้ออกสื่อจักเทื่อบ่
บ่ ครับ
นี่เที่ยแรกแม่นบ่ค่ะ
นี่แหละเทื่อแรกของ
ปกติมีแต่อั่นไทบ้านนี่ย่างมาถาม
เที่ย แม่น
อ๋อแต่ว่างวด38นั่นได้ยินว่าได้หลายบ่ค่ะ
38นั่นโอเคเลยมาหลาย้
โอ
ค่ะ
งวดนี้ก็สิมา
38มานหลายพี่น้องขึ้นมาเดี๋ยวรอ
รอ
รอสักครู่
โอ้
สวัสดีค่ะคุณพ่ออิหยังน้อจ้ะ
พ่อมนตรี
พ่อมนตรี
ครับ
กาดได้ยินว่าแนวทางนี่เป็นสูตรคำนวณมาจ้ะหรือว่าความฝัน
สูตรคำนวณมันสิเข้าว่ามันสู่งวดพุ่นล่ะแต่ว่างวดว่าหามันพลาดไปจังหน่อย
อืม
ครับผม ปกติก็ได้ประจำเลยแหละ
ค่อยออกสื่อบ่นี่ค่ะ
เขาจัก บ่ได้มีตู่พารวยเพิ่นมาเยี่ยมยามงวดว่าหัน
เพิ่นมาแวะซื้อน้ำ
ครับ เพิ่นแวะซื้อน้ำเพิ่นก็เลยสอบถาม
ก็เลยคุยกัน
ค่ะ
แม่น
แต่ปกติก็มีแต่ไทบ้านเนาะอ้อมแอ้มกันนี่มาถามแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผม
ที่เจ๊ตู่มาถามบ่แม่นหยังเด้ไทบ้านเว้าสู่ฟัง
อ๋อ
แสดงว่าเข้าซาตัวนี้
ว่า แม่นคือเมื่อมาตามซา
ค่ะ
ค่ะ
ทำทาก็เลยทำทามาซื้อน้ำ
อืม
ก็เลยผลตอบรับก็เลยพอโอเคอยู่นะ
แสดงว่าเจตูก็อยากรู้คือกันว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใด
ก็อยากฮู้ตัวเนาะ แม่นเพราะว่าหัวบ้านท้ายบ้านเนาะไปกินข้าวเพิ่นบอก
บ่ มีเมจินหยังเขียนให้เด้
เดี๋ยวเพิ่นสิลอกเอาดอกค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยรอ
จ้ะ
แต่ว่าปกติเนาะค่ะขอถามสถิติ
ครับ
อันเอาใกล้ๆเฮานี่เนาะปี67นี่ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ถูกมาตลอดบ่ค่ะ
ครับ พลาดประมาณ2งวดตอนนี้
ปีหนึ่งอ่ะ
เฉพาะปี 67ก็มาล่าสุดที่งวดที่ผ่านมา
แม่นครับ แม่นงวดว่าหันถือว่าเลขยากเลยแหละ ออกยากแฮงเป็นเลขยาก
ปราบเซียน
แต่ว่านี่มันเลขผมมันบ่แม่นฝันผีมาบอกหยังไดมันเป็นเลขสูตรนะคิดได้ตัวใดก็คือตัวนั้นเลย
สูตรคำนวณนี่เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ค่ะ
โดนละครับ
อืม
ใช่คิดแต่สูตรเอา เข้ามันก็มันเข้าดูอยู่เด้ เข้าดูเลยแหละ
สถิติถูกหลายก็หลุด
แม่นคือหลายก็หลุด
มีจักคู่เนาะค่ะ
เน้นเน้นเน้นเล่นเลยสองคู่แล้วก็กันอีกจักสองคู่
สองโตคือ
เป็นสี่คู่
สามโตมีบ่
หอยเท่านี้
แม่นเน้นเน้นเลยสองคู่นะครับ
โอ้สูตรคำนวณเลขหน่อยหางนี่แสดงว่าสุดยอด
สูตรของเงิน งวดนี้ผมว่าผมมั่นใจแห้งเด้ผมมั่นใจ
คักเติบ
งวดนี้นะคะท่านผู้ชม
แห้ง ครับเลขมันสิครับ
วันนี้มั่นใจแฮง
เข้ามาทั้งปีได้นี่ถือว่าเขามาทั้งปีเลยเด้เนี่ยเนาะ
แม่น เบิ่งเลยเนาะ
เดี๋ยวจ้ะงวด38น่ะคือว่าได้คักได้แน่
หลายๆอยู่งวด38เลขสูตรเขา38เลย เขาตรงๆเลยเลขสูตร
เป็นตัวตรง
โตตรง
แล้วบัดนี้สูตรนี่
งวดนี้ก็สิโตตรงคือกัน แต่ว่าก็สิมีตัวกันพร้อม
ค่ะ
ครับตัวตรงกับตัวกันพร้อม
ค่ะ
ส่วนมากสถิติที่ว่าสูตรคำนวณนี่ส่วนมากมันจะอยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ข้างล่าง
ไปทั้งสองเด้
ได้ทั้งสองบ่มีแยกให้
บ่มีแยกเด้
เอารวมเลย
แม่นครับ มันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่าเลขมันก็แค่สี่หาง
แม่นแต่ว่าส่วนมากเข้าล่างหลายกว่าบน
ก็ตามสถิติมันเนาะค่ะ
ตามสถิติ
ก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เลย
ครับผมยังทันอยู่ ขัดหมานกับมา ออกแล้วก็มาถามได้เลยออกแล้วคำนวณปั๊บ
ค่ะ
บ่ได้เลียนแบบไผ
เป็นสูตรของเจ้าของเนาะ
เพราะว่ามันเป็น
มันเป็นเลขสูตร
ค่ะ
ครับ
มันก็คันเลขออกมาเราก็สามารถเฮ็ดต่องวดได้เลย
เฮ็ดตองวดได้เลย ครับ
ก็ถือว่าเปิดตัว
แมน
งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะ
ครับผม
ที่ทางทีมงานได้มาถ่ายทำนะคะ
ครับ อยากให้ FC ทั้งหลายมันหมานำกันเด้อ
มีเลขวิ่งบ่ค่ะ
เลขวิ่งกับมี
เลขวิ่งงวดนี้ตัวใด
เลขวิ่งตัวเดียวงวดบางหันกับหกตัวเด้ งวดบางหันกับเลขวิ่งหกอยู่
วิ่งหกตัวเดียวบ่
วิ่งหกเพื่อนงวดบางหันนะ
งวดนี้วิ่งตัวใดเนาะ
งวดนี้มันเป็นตัวเก่าเด้สูตรมันบอกตัวเก่าหกคือเก่า
ค่ะ
วันนี้วิ่งหก
วิ่งหก
เอาเขียนวิ่งให้นำแม่จ้ะ วิ่ง หกเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ
งวดนี้วิ่งหกนะคะงวดที่แล้วให้วิ่ง
งวดหันสูตรอะงวดบางหันสูตรอะวิ่งหกแต่ว่าผมหันไปมักเก่า
มันก็เลยพลาด
แต่ว่าเลขวิ่งเขาอยู่
แมน นี่เนาะ
ทั้งมันสัญจรบ่มันก็เลย
มันมา
บ่ตรงล็อกตรงเป้า
มันก็หลายๆสำนักเขาก็ว่าเลข
ก็บ่เป็นหยัง
เลขปราบเซียนอยู่เด้คันเลขอันนั้นเนาะคันเลข
สัญจรนี่ส่วนมากมันสิปราบเซียนเนาะค่ะ
ผู้ใดงบหน่อยก็9691ก็ได้ ลอตเตอรี่เด้อครับเด้อจับลอตเตอรี่ไปเด้อ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ครับ
จับลอตเตอรี่ไว้ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 เนาะค่ะ
มันหมาน้ำกันเด้อ
งวดนี้ให้วิ่ง 6 เนาะ งวดที่แล้วก็วิ่ง
ครับผม
6 เข้า 61 งวดนี้มี4คู่บ่ค่ะ
ครับ แม่นครับ
ค่ะ
ตัวเน้นๆกันนี่เลย อันนี้กันไว้ซื้อ
อ๋อ
วิ่งหกพระเอกหก
96 91 จะเป็นตัวเน้น
96 91 ตัวเน้นเลย
แต่ละงวดจะเน้น2 คู่นี้
แมน ครับ91นี้บนเลย
อ๋อเน้น
นี่เน้นบนเลย
บนโอ้บน
อันนี้ 96นี่เน้นล่าง
โอ้
นี่บนเลยนี่สูตรบนเลย
ค่ะ
มีฮอดสำหรับคนทุนน้อยเนาะจ้ะเนาะ
ก็คือ
ตัวกัน09กับ06เนาะ
ตัวเลขบ่หลายตัว
ครับเน้นๆก็สองคู่นี่เลย
สำพอเราถือกหลายแล้วเนาะ
ครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเล่นเยอะ
เพราะว่าสูตรคำนวณปกติ
สูตรคำนวณมันได้แค่สองคู่เท่านั้นแหละ
เพราะว่าปกติคันสูตรคำนวณนี่ตามที่ไป
ค่ะ
ตามมา
หลายๆอาจารย์
มันจะหลาย
อ๋อ
มันสิประมาณ18หรือว่า12หางประมาณนี้แต่ว่านี่ของก็มาเห็น
บอ ครับ สองคู่
หน่อย
สองคู่เลย
สองคู่เน้นแล้ว
แคน
เน้นๆเลย
ก็สองคู่รองก็แค่สี่คู่
ค่ะ
แมนครับผม
ก็เลยบ่ต้องแยกว่า
บ่ต้องแยกเลยนี่
ข้างล่างหรือว่าทางเทิง
งบหน่อยนี่จัดเลย91นี่
91นี่ไสจ้าจัดไส
นี่ครับ นี่ครับ นี่
บ่จัดหยังจัดบนหรือล่างจัดข้างลุ่ม
งบหน่อย 91จัดบนนี่ อันนี้ล่าง
อืม
เน้น
เน้นล่างนะครับ
อืม
อันนี้ตัวกันซื้อ
อืมมีฮอดสำหรับ
ค่ะ
ส่วนมากคันเน้นมันก็สิมาตัวเน้นเป๊ะเลย
คนงบหน่อย
แม่นครับ
น้อยที่สิไปแล่นไปตัวรองแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็ได้ หมด
ครับ
ก็ อย่าถิ่มตัวรองเนาะ
แม่นแม่นจะสิคัน พอมีนั่นก็จักหน่อย แต่ว่าคันเน้นสองคู่นี่ผมมั่นใจสองคู่เลยเนี่ย
สามตัวมีบ่ค่ะ
มีสามตัวบ่อาจารย์
สัก บ่มีครับ
บ่มีบ่
ผู้ใดมักหยังก็จับใส่เอา
ให้ว่าถือกทุกเที่ยวนี่ก็คือถือกสองตัวนี่บ่ค่ะ
สองตัวนี้เลยล่ะนี่แหละ
ป๊าดบ่
ก็คือเว้าง่ายๆผู้ใดมีหลักร้อยแม่นๆเอามาจับใส่เลย
ครับ เอาจับใส่เลยครับผม
อืม
เพราะว่า
ส่วนมากตัวเลขนี้จะเน้นไปบนหรือล่างจ้ะ
เฮ็ดแต่สอง ได้ทั้งสองแต่ว่าส่วนมากนี่ ได้ล่างหลาย ได้ล่างหลาย แต่ว่า
แต่ว่าเลขนี่สิระบุไว้เลยเนาะชุดนี้บนชุดนี้ล่างอยู่แล้วใช่ไหม
แม่นครับนี่แหละ91นี่ล่ะเน้นบนเลย อันนี้96นี่เน้นล่าง
แสดงว่าบนหางเดียวล่างหางเดียวเน้นเน้นแคนแคน
แม่น การเน้นๆแขนๆเลยนี่
ป๊า
ครับ
แน่นอนอีหลี
บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งเลย
ค่ะ
ครับผม มันหมานน้ำกัน FC
ขอบคุณค่ะ
กดแชร์กดไลค์ให้
เอา ได้ยินข่าวว่าอั่นแจกสูตรอยู่บ่แม่นบ่คือจั่งใด
มาโลดครับผู้ใดอยาก
สูตรน้ำสูตรหยัง
น้ำบ่แพงดอกมาโลดเดี๋ยวสิสอนให้จนเป็นพุ่นละแล้วก็พาไปซื้อขืองงบบ่หลายดอก
อ ม
ค่ะ
อ๋อ
กำไรดีเด้อน้ำเด้อ
ผู้ใดอยากขายน้ำเนาะ
ครับ ผู้ใดอยากขายน้ำก็ลองแวะมาต้องติดถนนใหญ่ก่อนคันบ่ติดถนนใหญ่บ่ต้องขาย บ่ได้ขาย
ทำเลค่ะมีทำเลดี
ทำเลดีต้องติดถนนใหญ่เท่านั้นนะครับเด้อขายชากาแฟนี่เพราะว่าคนรถ 98% มีแต่คนรถซื้อ
ถ้าเจ้าแล่นผ่านผู้ใดง่วงผู้ใดนี่ก็สิแวะจอดซื้อเนาะ
แม่นแลนผ่าน แม่นครับผม
อันดับแรกคือทำเล
ผู้ใดบ่มีอาชีพก็มาลองเฮ็ดน้ำเด้อ ขายน้ำ ครับ
ผู้ใดที่มีบ้านติดถนนใหญ่แล้วก็อยู่ซื่อๆ
แม่น กำลังซื้อกำลังอยากเฮ็ดธุรกิจ
อยากหางานทำ
มา
แม่น
อยากหารายได้
ถามสูตร
ก็บ่ต้องมาถามสูตรผมไปถามสูตรนั้นก็ได้
เสริม
แต่ว่าคันมากอะผมบ่แพงดอกมาโลด
บอกคือเก่า
บอกคือเก่า
อยู่ไสนี่จ้า
อยู่เสลภูมิ101เส้นเสลภูมิหนองพอก
บ้านยังจ้ะเนี่ย
บ้านบาก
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 อำเภอเสรภูมิ
อำเภอเสลภูมิตำบลวังหลวง
ตำบลวังหลวงนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุน
ผู้ใดบ้านไปทานมากก็แวะมาเด้อครับเด้อ
ชื่อร้านอะไรคะ
ไอชาพยอมครับ เป็นแฟรนไชส์เพิ่น
ชา อ๋อชาพยอมนะคะเป็นแฟรนไชส์เนาะ
ครับผม ครับ
จะได้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางนะคะ
ครับผม ครับมันหมาน้ำกันเด้อครับผม
ให้ FC มันมานำกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ